สวัสดีครับร้านกรนะครับ คาดอกแบบตั้งนะครับ มาใหม่นะลูกค้าตัวนี้เป็นผ้ากระสอบนะครับ
โอ๊ยโอ้ตกใจนึกว่าแกคุยกันได้อ่ะ
ตัวนี้ปั๊มสกรีนนะครับโลโก้นะครับ
คุยหน่อยอยากคุยก็ตามอ่ะ
นูนๆนิดนึงนะครับ สีกรมนะครับสีดำนะครับผ้ากระสอบนะครับ
คุยแล้ว
ช่องแรกนะครับอยู่ข้างหน้าเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ iPhone X นะครับ ใส่ไม่ได้ เล็กนะครับ
ไป
ช่อง2เหมือนปกติครับเปิดกว้างนะครับ เปิดกว้างเลย เปิดอย่างนี้เลยนะครับ ก็ลึกถึงตูดเลยนะครับ ลึกเลยถึงตูดนะครับ ช่องใหญ่นะครับ ช่องใหญ่ ช่องใหญ่นะครับ มี2ช่องมีซิป ทั้งสองด้านมีซิปด้านหนึ่งนะครับข้างหลังเป็นแบบทึบนะครับไม่ใช่ซิป ข้างหน้าเป็นซิปตะข่ายนะครับแล้วก็ข้างหลัง เป็นตัวนี้เปิดมาได้เลยนะครับ ข้างหลัง มีอีกหนึ่งช่องนะครับ ข้างหลังมีหนึ่งช่องนะครับ เก็บของได้สุดเลยนะครับหมดเลยนะครับ อันนี้คือข้างหลังนะครับ ขนาดนะครับลูกค้า สูงนะครับ 11.5 นิ้วนะครับ 11.5 นิ้วนะครับ กว้างนะครับ กว้าง 8 นิ้วนะครับ กว้าง 8 นิ้วนะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ ใส่ของได้นะครับ2 นิ้วนะครับอันนี้ถือว่าน้อยนะครับไม่เยอะมากนะครับ ใส่พวก มือถือกระเป๋าตังค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้างหลังปรับได้ทั้งสองข้างนะครับซ้ายหรือขวานะครับ ก็คือเวลาคาดซ้ายหรือคาดขวาก็จะมาเปลี่ยนได้นะครับตัวกิฟนี่เป็นเหล็กนะครับเหล็กเลยนะครับ เป็นเหล็กเลยนะครับ ตัวคล้องก็เป็นเหล็ก ตัวคล้องก็เป็นเหล็กนะครับเหมือนกันนะครับ มี2สีนะลูกค้า ราคา ไม่แพงครับ890 บาทเท่านั้นนะครับ2สีนะ คาดอกแบบตั้งนะครับผลิตครั้งเดียวนะครับลูกค้าไม่มีของปลอมนะครับ ร้านกรนะครับสวัสดีครับ